ครับคลิปนี้จะพามาดูพิธีกรรม
ว่านะโมสามจบพร้อมกัน
ตักบาตรขอพรจากสารวังนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พิธีกรรมตักบาตรไป
ต่อจากนี้ไปให้บอกชื่อนามสกุลอายุของตนเองนะ
มีบาตร
ข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไหร่บอกไปเลยว่าในใจก็ได้ เอาต่อไปนี้ว่าตาม ขออนุญาตขอพรสวรรค์ ชั้นฟ้าทั้งหกประการ ข้าพเจ้าขอเปลี่ยนดวงใหม่
ข้าพเจ้าขอเปลี่ยน
ขอเปลี่ยนพรใหม่ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากดวงศัตรูหมู่มารทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากดวงศัตรูหมู่มารทั้งหลาย
ในวันนี้ชาตินี้
ในวันนี้ชาตินี้
ขอพรสวรรค์ชั้นเทวดา
ขอพรสวรรค์ชั้นเทวดา
ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากดวง
ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากดวง
เจ็บไข้ในวันนี้ชาตินี้
เจ็บไข้ในวันนี้ชาตินี้
ขอพรสวรรค์ชั้นวิมาน
ขอพรสวรรค์ชั้นวิมาน
ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากดวง
ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจาก
ลำบากยากจน ในวันนี้ชาตินี้
ในวันนี้ชาตินี้
ขอพรสวรรค์ทุกชั้นปราการ
ขอพรสวรรค์ทุกชั้นประการ
ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากดวง
ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจาก
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
ผิดหวั
ผิดหวัง
ง แตกแยก
แตกแยก
คดีความจองจำ
คดีความจองจำ
ถูกหลอกถูกโกง
ถูกหลอกถูกโกง
ล้มละลาย
ล้มละลาย
และดวงมรณะวาสนา
และดวงมรณะวาสนา
มรณะทรัพย์
มรณะทรัพย์
มรณะมิตร
มรณะมิตร
มรณะญาติ
มรณะญาติ
มรณะบริวาร
มรณะบริวาร
มรณะศัตรู
มรณะศัตรู
มรณะครู่ครอง
มรณะคู่ครอง
มรณะโรคภัย
มรณะโรค
มรณะความสุข
มรณะ
มรณะการงาน มรณะลาภยศ มรณะวินาศ ในวันนี้ชาตินี้ ข้าพเจ้าขอเกิดใหม่ ขอเปลี่ยนดวงใหม่ ขอเปลี่ยนพรใหม่ ให้ดีกว่าเก่า และขออนุญาต ยืมดวงเศรษฐีสวรรค์ใช้
ขอยืมดวงเศรษฐีสวรรค์
หนึ่งดวงด้วยเถินสาธุ อ่าอันนี้คือคำกล่าวคำขอพรสวรรค์ ทีนี้เราจะถวายสังฆทานเนี่ยเราจะต้องบอกกล่าวเจ้ากรรมนายเวรให้รับรู้รับทราบก่อนต่อจากนี้ไปจะกล่าวตามคำบอกกล่าวเจ้ากรรมนายเวรของเราเองแต่ละท่านแต่ละคนนะอันดับแรกเช่นกันว่านะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาต่อจากนี้ไปท่านตั้งใจบอกชื่อนามสกุลอายุข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอายุเท่าไหร่บอกไป ว่าตาม ขอเอาบุญมาชดใช้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ชดใช้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ทุกภพทุกชาติ เมื่อท่านได้รับแล้ว
แล้ว
ขอท่านจงได้ไปเกิดใหม่
ขอท่านจงได้ไปเกิดใหม่
ในที่ที่ดีกว่าเก่า
ในที่ที่ดีกว่าเก่า
ในวันนี้ชาตินี้
ในวันนี้ชาตินี้
พร้อมรับคืนดวง
พร้อมรับคืนดวง
ลำบากยากจน
ลำบากยากจน
ดวงเจ็บป่วย
ดวงเจ็บป่วย
ดวงศัตรูคู่อาฆาต
ศัตรูคู่อาฆาต
ดวงผิดหวัง
ดวงผิดหวัง
ดวงแตกแยก ดวงคดีความจองจำดวงถูกหลอกถูกโกง
ถูกหลอกถูกโกง
และดวงมรณะวาสนา
ดวงมรณะวาสนา
มรณะทรัพย์
มรณะทรัพย์
มรณะมิตร
มรณะมิตร
มรณะญาติ
มรณะญาติ
มรณะบริวาร
มรณะบริวาร
มรณะศัตรู
มรณะศัตรู
มรณะคู่ครอง
มรณะคู่ครอง
มรณะโรคภัย
มรณะโรคภัย
มรณะความสุข
มรณะความสุข
มรณะการงาน
มรณะการงาน
มรณะลาภยศ
มรณะราบยศ
มรณะวินาศ
มรณะวินาศ
คืนไปในวันนี้ชาตินี้
คืนไปในวันนี้ชาติ
ข้าพเจ้าขอเกิดใหม่ ขอเปลี่ยนดวงใหม่ ให้ดีกว่าเก่า และขออนุญาต ยืมดวงเศรษฐีใช้หนึ่งดวงด้วยเถิด สาธุ ต่อจากนี้ไปเจ้าหน้าที่นะขึ้นประจำหน้าที่นะจะได้ประเคน จะได้ประเคนเอาพวกเราไปช่วยกันก็ได้นะ ทุกท่านที่ทำถวายสังฆทานไม่ต้องขึ้นข้างบนนะนะไม่ต้องขึ้นข้างบนนะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่จัดการ คนลงมาไปเลยจัดการเองทั้งหมดเลยนะ เจ้าหน้าที่ขึ้นด้านบนสักสองหรือสามท่านนะ รับต่อรับต่อเป็นผู้ประเคนอยู่ด้านบนพอประเคนเสร็จเลื่อนออกด้านซ้ายและด้านขวาแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันยังด้านล่างคัดแยกอาหาร โดยเฉพาะขนมแห้งของแห้งทั้งหมด ขนมแห้งของแห้งทั้งหมดรวมใส่ถุงใหญ่ไว้ เดี๋ยวเราจะได้ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู บาวันชัยท่านเอาไปแจกให้เด็กๆที่สำนักสงฆ์ถ้ำภูผาธรรมเจริญสุขนะ
เอาตะกร้า เอาตะกร้ามาซาบที่ใบดิตะกร้า
ช่วยกันไปดูแลช่วยกัน
เอาตะกร้ามาซาบที่ใบเร็ว เอาตะกร้าซาบที่ใบข้อเข่งซาบที่ใบ เก็บฟองออกไว้ด้วยนะ อ่าอ่าข้อข้อ
เดี๋ยวพอเราประเคนสำรับภัตตาหารสังฆทานเสร็จเรียบร้อยเราจะได้กรวดน้ำนะที่กรวดน้ำอยู่ตรงไหนที่กรวดน้ำอยู่ตรงไหน
ข้อเข่งซาบที่ใบ
ท่านที่ถวายสังฆทานเสร็จแล้วอย่าลืมนะ ไปหยิบที่กรวดน้ำของท่านมาเองเดี๋ยวพระคุณเจ้าท่านจะได้กล่าวสัมโมทนียกถายะถาสัพพีให้เราได้กรวดน้ำตั้งใจกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลอานิสงส์สังฆทานในวันนี้ให้ในครั้งนี้
ใส่ใส่ไปก่อน
อุทิศให้กับเจ้ากรรมและนายเวรโดยตรงเท่านั้นอย่าอุทิศเผื่อแผ่ให้ใครผู้ใดร่วมด้วยไม่ได้ทั้งสิ้นต้องอุทิศตรงต่อเจ้ากรรมนายเวรถ้าเราไปอุทิศเผื่อไปทั่วในเจ้ากรรมนายเวรเขาจะไม่รับ
นั่ง
เขาจะไม่รับของเราต้องให้เขาโดยตรง
แยกแยกที่นั่งเอา
พอพระคุณเจ้าเริ่มอนุโมทนายะถาเราเริ่มรินน้ำนะตอนที่เราเริ่มรินน้ำเราบอกไปเลยข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไหร่เป็นชายหรือเป็นหญิงก็บอกไป
เราเรา ก่อนเลยเดี๋ยวไปแยก ก่อนเดี๋ยวไปแยกนั่ง
ขออุทิศบุญกุศลอานิสงส์สังฆทานในวันนี้ครั้งนี้อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทุกภพทุกชาติจงได้รับเมื่อได้รับแล้วท่านจงได้ไปเกิดใหม่ในที่ที่ดีกว่าเก่าในวันนี้และชาตินี้ด้วยเทอญสาธุแค่นั้นพอ
เข่งใส่ไปก่อนแยกนั่ง
เอาน้ำมาด้วย
ถวายเสร็จมาเอาแก้วน้ำกับกับถ้วยนะครับเพื่อขวดน้ำ ที่ที่อ่า
แล้วก็ทุกท่านทุกท่านที่มาร่วมงานไหว้ครูในวันนี้นะ ทางสำนักอาศรมบารมีพ่อแก่ของเราจะมีของที่ระลึกให้นะในปีนี้นะเราได้บอกไว้แล้วว่าปีนี้จะแจกเหรียญหนุมานชนะศึกนะเหรียญหนุมานชนะศึกนะเหตุเพราะว่าเศรษฐกิจปีนี้ไม่ค่อยดีนะ
พี่เจ๊กเอาผ้าเย็นมาให้ป๋าแกหน่อยนี่โอ้โหยังสาวหน้าเลยปะโถ
ไม่ค่อยจะดีทุกคนล้วนลำบาก จะใช้คำว่าลำบากยากจนก็คงจะไม่ผิดนะใช้คำว่าลำบากยากจนก็คงจะไม่ผิดต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบสู้กันยิบตาเลยต้องเอาหนุมานไปช่วยกันหน่อยนะปราบศึกให้ชนะศึกชนะอุปสรรคทั้งสิ้นทั้งปวงให้ได้เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ของเรานำไปแจกท่านละเหรียญละเหรียญละเหรียญครบทุกท่านนะแต่ให้ครบทุกท่านแจกพระคุณเจ้าด้วยนะแจกพระคุณเจ้าด้วยถือว่าเป็นของที่ระลึกนะถือว่าเป็นของที่ระลึกเดี๋ยวเดี๋ยวให้นั่งประจำที่พอทุกท่านนั่งประจำที่แล้วเจ้าหน้าที่ของเราช่วยกันแจก ส่วนท่านใดนะส่วนท่านใดถ้าหากว่า มีความประสงค์อยากจะได้เหรียญเศียรพ่อแก่บรมครูนะเศียรพ่อแก่บรมครูที่สร้างขึ้นเป็นครั้งแรกและรุ่นแรกก็สามารถติดต่อกับคณะกรรมการหรือว่าพนักงานทางสำนักของเราได้ได้เลี่ยมพลาสติกกันน้ำไว้อย่างมาตรฐานเรียบร้อยสวยงามแล้วนะ มีทั้งเหรียญเนื้อทองแดงแล้วก็เหรียญเนื้ออันปากก้า มีความสวยงามมากนะคมชัดลึก แล้วก็เข้มขลังด้วยพลังอานุภาพและบารมีแห่งองค์พ่อแก่ปฐมบรมครูของเรา